ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้วนะ เป็นแนวทาง 1 พฤศจิกายน ก็โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมด้วยครับท่าน ก็ แบ่งปัน ชุดเดียวนะท่าน V นะ293 293 แบ่งปันชุดเดียว 293 ขอบคุณจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจด้วยนะ ต่อไป ท่านผู้ชมใบนี้ ท่านนี้ครับผม แบ่งปันสูตร2ตัว สูตร2ตัว สูตร3ตัวนะท่าน2ตัว3สูตรจับชุดนะ สูตรที่1สูตรที่2สูตรที่3 6 7 1 3 7 8จับ ชุด6 1 7 6 1 8 7 1 8นะท่าน6 1 7 6 1 8 7 1 7 7 1 8การ7 7 3 7และก็7 3 8 6 3 7และก็6 3 8นะท่านผู้ชมนะ ก็จับชุดก็จะได้8ชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆ ต่อไปท่านผู้ชม2ตัวโต๊ด บน เจ้านี้ ท่านนี้ แบ่งปันนะแบ่งปัน แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน21นะ แบ่งปัน21แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ขอบคุณแนวทางที่ แบ่งปันอย่างเร็วทันใจ อดีตที่แล้ว29นะผ่านหลักร้อย แล้วก็หลักหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้นะท่าน แบ่งปันชวนบูน5สูตรนะท่านนะ ชวนบูน5สูตร ก็ แบ่งปันชวน8ตัวเดียวท่านนะ ชวน8ตัวเดียวเนาะ แล้วก็แบ่งปันชุดด้วยนะท่านผู้ชมนะ8 2 1 8 1 8 2 2 1 8 2 1 8 1 8 2 2 1 ก็ ขอบคุณอย่างมากเลย ขอบคุณอย่างมากครับข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไป ท่านผู้ชมใบนี้ครับ พรายแก้วนะท่านก็แบ่งปัน วิ่งบน9กับ7นะท่านผู้ชมนะ และก็2970 4ตัว970 902 972 7072 2062 6622วิ่งล่าง6วิ่งล่าง6กับ2นะ ก็ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะ ข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ท่าน ใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็ท่าน แบ่งปันทางหลักร้อย แบบ5ตัวท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านหลักร้อยแบบ5ตัวครับนะ แบ่งปันที่7 9 2 3 4นะ7 9 7 9 2 3 4ขอบคุณมากจริงๆแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วนะ ต่อไปนะต่อไป ใบนี้ครับผม ใบนี้ครับ ก็แนวทางวิ่งบน วิ่งบน ก็แบ่งปัน6 9 7 7 8และก็ ชูน8 7 6ก็ดึง6ตัวเดียวนะท่าน ชูนตัวเดียว อดีตที่แล้วชน9ผ่าน6ผ่าน3หลุดนะท่านหลุดนะ0ผ่าน6ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันตัวเดียวเนาะ แบ่งปันตัวเดียวนะ แบ่งปันตัวเดียว06นะท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูล ต่อไปใบนี้ครับ ใบนี้แบ่งปัน สูตรจับคู่2ตัว2ตัวล่างนะอดีตผ่านนะท่านผู้ชม28 94 37 59 00แนวทันใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปัน20นะ และก็29 19 10นะ20 29 10นะแล้วก็19นะ ยังไงก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับผมใบนี้นะท่าน ใบนี้ก็ แบ่งปันท่านวิ่ง2กับ9บล นะวิ่ง2กับ9บล ท่านก็ แบ่งปัน คู่2595 29 96 72 97ชุด725 872 196 795การ93นะท่านผู้ชมนะ ขอบคุณอย่างมากจริงๆนะแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเรียวทันใจ ไปต่อกันครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้นะ เบ่งปันแนวทาง หลักสิบล่างแบบ6ตัวนะ หลักสิบล่างแบบ6ตัว อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะผ่านนะ ก็แนวทางใหม่นี้เจ้าของแนวทางก็แบ่งปันอีกแล้วแบ่งปันอีกแล้ว4 5 6 8 9 0 4 5 6 8 9 0นะ ก็แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง ขอบคุณจริงๆนะขอบคุณมาก ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเนาะเป็นกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ต่อไปครับผมใบนี้110หน่วย เต็มนะ ไก่จิ๊บนะเต็ม110หน่วยบนนะ อดีตผ่านนะท่านเต็มคู่คี่5ตัว ก็ เบ่งปันอีกแล้วในท่านใหม่นี้ครับผม เบ่งปันเต็มนะเบ่งปันเต็ม2 4 6 8 0นะ เบ่งปันเต็มคู่5ตัว เบ่งปันเต็มคู่5ตัว5เต็มนะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะ แนวทางที่แบ่งปัน ไปต่อกันท่านผู้ชม ใบนี้ครับนะ เคปหน้าจอก่อนนะท่านเคปหน้าจอได้นะ ใบนี้ก็2ตัวล่างเน้นนะท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปันเน้นนะ1991 1991นะ ท่านก็แบ่งปัน2คู่เป็นแนวทาง2ตัวล่าง ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ต่อไปครับผมใบนี้นะท่านใบนี้ คู่เดียวคู่เดียว19 1991 1991 แบ่งปันคู่เดียวแบบกลับตัวนะท่านนะ ยังไงก็ขอบคุณจริงๆนะข้อมูลแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้10หน่วยแบบ4ตัว10หน่วยแบบ4ตัวนะ9012นะ9012ท่านก็ แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง10หน่วย อดีตก็มีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะแนวทางใหม่กันนี้ก็9012นะ แนวทาง10หน่วยบนแบบ4ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เน้นหลักน้อย คู่คี่3ตัวท่านผู้ชม อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันที่480 480นะ ท่านก็แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆเลยแนวทาง ที่แบ่งปันอย่างเรียวนะ ต่อไปครับท่านผู้ชมใบนี้ ก็ นานาชุดเต็มล่างนะท่านผู้ชม นานาชุดเต็มล่างนะ ท่านก็แบ่งปันแล้วอีกแล้วนะอดีตที่แล้ว หลุดนะท่านเฉียดป้ายนะ เฉียดป้ายนะ00ท่านผู้ชม ดับล่างผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับดับล่าง0เบ่งปันชุด56 46 36 26 16 57 47 37 27 17 58 48 38 28 18 59 49 39 29 19 50 40 30 20 10ขอบคุณมากจริงๆนะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักเอ้ยก็เคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้ ก็คลิปนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้ก่อนนะ เราพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม